คนที่เป็นโรคไตสามารถที่จะดื่มกาแฟได้หรือเปล่า ในคนที่เป็นโรคไตนะคะ ระยะไม่ได้เยอะ ถ้าเป็นแค่ระยะสอง ระยะสาม การดื่มกาแฟนั้นสามารถดื่มได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ในคนที่เป็นโรคไตระยะสี่ ระยะห้า ลงมานะคะ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของฟอสฟอรัส เพราะว่าในตัวกาแฟเองนะคะ ก็มีปริมาณฟอสเฟตอยู่ประมาณ หก มิลลิกรัมต่อ สอง ช้อนชาค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ ถ้าในคนที่ไม่ได้มีปัญหาว่าฟอสฟอรัสในเลือดสูง การดื่มกาแฟนั้นสามารถดื่มได้ตามปกติค่ะ แต่ว่ากาแฟที่ดื่มแนะนำว่าดื่มเป็นกาแฟดำนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่นมหรือว่าครีมเทียมลงไปค่ะ เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มปริมาณฟอสฟอรัสในเลือดค่ะ แล้วก็ควรจำกัดอยู่ที่ปริมาณไม่เกิน สอง แก้วนะคะ แต่ถ้า safe safe ก็สักวันละแก้วก็พอแล้วค่ะ ส่วนในเรื่องของการดื่มกาแฟนั้นจะทำให้ค่าการทำงานของไตลดลงหรือเปล่านะคะ ในปัจจุบันยังไม่เจอข้อมูลค่ะว่าการดื่มกาแฟนั้นทำให้การกรองของไตนั้นลดลงนะคะ